ไปม่อนแจ่มกัน ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่พักบ้านสกายพฤกษ์แล้ว ดูคือบรรยากาศดีมาก หน้าหนาวแบบนี้ต้องมาเที่ยวที่นี่นะคะ เพราะมันสวยมาก และฉ่ำมากอะ โอ้ยทางแบบ หลุมอวกาศ สุดๆไปเลยค่ะ